ตามนี้
สองคน 200
รายต่อไป
ค่ะ
บวชเมื่อไหร่นะแม่ บวช
บวชเหมือนวันนี้ได้ไหม
ชื่อเนตรนภาเปียเปิ้ลค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ปัญหาคือ ตามัวมากเลยค่ะ แล้วก็
มีซีดตามตัวเหรอ
ค่ะ
ตามัวอีก
ค่ะ
ขายของไม่ดีการงานการเงินติดขัดเป็นหนี้
ผ่า ค่ะ
ท่านเทวดาไปทำแท้งมาหนึ่งคนยังอยู่และเกี่ยวข้องโดยตรงหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มีเด็กเลยนั่นแหละนะ ก็อย่างนี้นั่นแหละครับทุกคนหนาไม่รอดหรอกท่านแล
พร้อมจะมาให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลย
ค่ะ
ใช้เวลากี่วันท่านเทวดา
เด็กกี่คนท่านเอ๋ย
เด็กหนึ่งคนทำแท้ง
หนึ่งคนเลยใช่ไหมหนาแต่ไม่เห็นหนึ่งสิคะ
ใช่แล้ว เห็นเท่าไหร่
เห็นเป็นสองแหละท่านแล
จ๊ะ เป็นสองได้ยังไงไม่รู้ เธอ
เป็นแฝดแหละท่านเอ๋ย
อ๋อ
ร่วมกันเลยนั่นแหละหนาสองคนนั่นแหละครับเป็นแฝดน่ะท่านหนาเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
สองคนก็เป็นเวลาเท่าไหร่
สองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
30 วันนั่นเอ๋ย
โอเคเปล่า
ค่ะ โอเคค่ะ
อ้าวพร้อมเลย
พร้อมเลยค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าแน่
ไม่ทราบค่ะ
รู้ตัวไหมไม่รู้เลย
ครับหลวงตา
ชาย
ครับ
กี่คน
สองคนครับ
สองชาย
ครับ
โอเคชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อประหยัด
ประหยัด
ครับ
แล้วอะไรอีก
อดออม
อดออมค่ะ ประหยัดอดออมค่ะ
สุดออม
อดออมค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ก็อดออม
ปู่บอกว่าต้องไปเกิดใหม่ต้องประหยัดแล้วก็อดออมมันจะได้ไม่ต้องลำบาก
ดีมาก อดเพื่อจะออมไว้
ใช่ครับ
โอเคไม่สุรุ่ยสุร่าย
ใช่ครับ
ดีมาก
ฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ปู่บอกครับ
ดีแล้ว อ้าว กินอะไรจ้าประหยัดอดออม
กินง่ายๆครับ
ว่าไป
กินอะไรก็ได้ที่มันไม่ต้องเปลืองครับหลวงตา
ประหยัดอดออม
ครับไข่ต้มไข่เจียวก็ได้ครับ
โอเคไข่เจียวคนละฟองไข่ต้มอีกคนละฟอง
ได้ไม่มีปัญหาครับ
ตามนี้ ข้าวคนละถุง
เอากล้วยด้วยนะหลวงตากล้วยวิตามินเยอะหน่อยกินข้าวกับกล้วยก็ได้ครับ
ข้าวอีก กล้วยอีกคนละ
ชอบกิน
ข้าวอีก กล้วยอีกคนละสองลูก
ครับ
ตามนี้
ได้ครับ
น้ำหนมอะไร
น้ำเหรอครั ไม่ต้องเซเว่นหรอกน้ำในก๊อกก็ได้ครับ
น้ำเปล่าดีกว่าน้ำเปล่า2
ครับ
ขวด
ครับ
ขนมก็ข้างถนน
ขนมข้างถนน ข้างถนนนะครับ
มี มันขายอะไรก็ซื้อไป
อ๋อได้ครับ
ประหยัดไง
ได้ครับ
ไม่ต้องไปห้างเฮิ่งอะไรหรอก
ครับ
ตามนี้
ครับ
เรียบร้อยปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยแบบประหยัดประหยัดเนาะ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดมีให้ปล่อยด้วยเหรอครับ
ไม่มีก็ไปขุดมาแล้วไปเอาไม่ต้องไปยุ่งกับมันเอาปล่อยปลา
ปล่อยปลาครับ
เอาอะไร
ปล่อยปลาหมอสัก10 ตัวหอยขมสัก2 โลก็ได้ครับ
หมอ10ขม2 โล
ครับ
สังฆทาน1 ชุดไปแบ่งกัน
ครับ
ประหยัดที่สุด
ครับ
ไปได้ เริ่มเลยเปล่า
อ้าว ไม่ให้ประหยัดใส่เสื้อผ้าเลยเหรอ
เริ่มเลยค่ะ
<laughs>
เราไม่มีเสื้อผ้าใส่
ก็ประหยัดไง
ป้าจะเอาแบบประหยัดนะหลวงตา
เอาใส่เสื้อหน่อยก็ได้เสื้อกล้ามคนละตัว
แล้วข้างล่างล่ะ
ข้างล่างกางเกงใน
ใส่แต่เสื้อ กางเกงในเหรอ
เอางี้เอากางเกงขาสั้น
ครับ
2 ตัวเสื้อยืด2 ตัวตามนี้
ครับ
รองเท้าแตะ
ครับ
2 คู่
ได้ครับ
ประหยัดที่สุดตามนี้ไปได้
ประหยัดอีกหน่อยนะหลวงตา
อะไรนะ
ประหยัดอีกหน่อย
เอาลูกบอลสักลูกหน่อย
ลูกบอล1 ลูก
ครับ
ลูกพลาสติกตามนี้
พลาสติกเหรอครับ
ประหยัดไง
ครับ
ตามนี้
ได้ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตาไปก่อนนะคะ
โชคดีขอให้ไปเกิดเร็วๆต่อไป